สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมนะคะ เจอกันค่ะกับช่วงสายๆนะคะ วันนี้นะคะ กี่โมงประมาณกี่โมงตอนนี้ เกือบเกือบสิบเอ็ดโมงนะคะใกล้เที่ยงแล้วเนาะแม่ค้าก็มีงานมาให้พี่ๆได้ชมกันนะคะ มีมาเกือบทุกๆวันนะ อ่าวันนี้นะคะมีมีดอ่า ทุกเล่มก็เป็นชุดใหม่ทั้งหมดนะคะ ก็อ่าทางร้านก็จะทำมีดออกมาอยู่ทุกๆวันนะคะ เป็นล็อตใหม่อยู่เรื่อยๆเนาะ ก็แบบก็จะไม่ค่อยซ้ำกันนะคะ พยายามจะออกแบบมาแบบหลายๆรูปแบบนะคะ เพื่อให้พี่ๆได้แบบ เลือกชมกันนะคะ ว่าอยากได้ทรงไหนบ้างเนาะบางทีก็คิดไม่ออกนะคะ ว่าจะเอาทรงไหนบ้าง <laughs> แนะนำทางร้านมาได้นะคะ แบบไหนบ้างเนาะวันนี้มีมาสิบเล่มค่ะ มีทั้งตลับลูกปืนนะคะ แล้วก็เหล็กรางรถไฟนะคะ ก็เอามาอย่างละเล่มละเล่มเนาะ เป็นชุดงานใหม่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูเล่มแรกนะคะ เล่มแรกไหมคะจะไล่ตั้งแต่เล่มเล็กไปนะคะ เล่มเล็กสุดไปเนาะ มีอะไรบ้าง เล่มหนึ่งเล่มสองเป็นเล่มที่เล็กสุดอ่ะเริ่มเล่มหนึ่งเลยค่ะ ทุกเล่มนะคะ เป็นงานตีร้อนนะคะ งานมาดูเล่มแรกค่ะ เล่มนี้เขาเรียกว่าทรงอะไร ทรงอะไรไม่รู้ทรงนี้ <laughs> เป็นมีดเล็กใช้สำหรับในครัวนะคะ เล่มนี้เป็นเหล็กแบริ่งเนาะกว้าง หนึ่งจุดหก ค่ะ ยาว เจ็ดจุดห้า สันสี่มีน้ำหนักสามร้อยกรัม ด้ามจับหกนิ้วปลอกคอสแตนเลสเป็นแบริ่งเยอรมันนะคะ เป็นทรงมีดครัวนะคะ เล่มนี้เนาะเขาเรียกทรงอะไรอะ ทรงแคมป์เหรอทรงอะไร เหมือนบางตอก็ไม่ใช่อีโต้ก็ไม่ใช่นะคะ เล่มเล็กๆเนาะเป็นแบริ่งเยอรมันนะ เล่มนี้เขามีมาสองเล่มชุดนี้แม่ค้าให้ราคาเล่มละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับมีดครัวเล่มนี้นะ มีดครัวเล่มที่หนึ่งต่อไปเล่มที่สองก็เป็นทรงคล้ายๆกันค่ะ เล่มนี้หัวมนนิดนึงค่ะ กว้าง หนึ่งจุดหก ยาว แปด นิ้วสันห้ามีน้ำหนักสามร้อยห้าสิบกรัมด้ามจับไม้ประดู่หกนิ้วปลอกคอสแตนเลสเท่ากันนะ เล่มหนึ่งเล่มสองนะคะแม่ค้าราคาสี่ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เล่มเล็กเล่มเล็กใช้ในครัวนะคะ สับแล่หั่นซอยได้นะ เป็นแบริ่งทั้งสองเล่มเลยค่ะ ก็ช่างเขาทำทรงนี้ไม่รู้ว่าทรงอะไรนะแม่ค้าให้เป็นทรงมีดครัวแล้วกันเนาะ สำหรับทำครัวนะคะ เล่มหนึ่งเล่มสองค่ะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ ต่อไปเล่มสามจะเป็นมีดแล่ มีดทรงแล่มีดนี้ทรงแล่สามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ เป็นเหล็กเหล็กรางรถไฟนะคะ เล่มนี้กว้าง สองจุดสี่ ยาว เก้าจุดสี่ สันหก มีน้ำหนักห้าร้อยกรัมด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะ เป็นทรงมีดแล่แบบนี้นะเหล็กรางรถไฟไหมไหมคะให้เล่มนี้หกร้อยบาทนะคะ ทรงนี้เดี๋ยวเขาจะมีออกมาอยู่เรื่อยๆนะ แต่วันนี้อ่ะเสร็จมาแค่เล่มเดียวนะคะ ก็แม่ค้าสั่งเล่มทรงนี้เนาะ ทรงนี้ก็จะเหมาะกับการเข้าครัวทำครัวแล่หั่นซอยสับได้นะเพราะว่าสันใหญ่นะคะสันหกมิลค่ะ หกร้อยบาทนะคะสำหรับเล่มที่สามค่ะต่อไปเล่มที่สี่ เล่มที่สี่เขาจะเป็นอีโต้อีโต้เล็กนะคะอีโต้เล็กเนาะเล่มสี่เล่มห้านะคะอีโต้เล็ก อีโต้ไหมอ่ะใช่ไหมอีโต้ไหม <laughs> เล่มนี้เล่มสี่ค่ะกว้างสองนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้วสันสอง สันหกมิลนะไหมคะก็ มั่วละ กว้างสองนิ้วยาวสิบเอ็ดนิ้วสันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมด้ามจับหกนิ้วปลอกคอสแตนเลสเขาเป็นแบริ่งเยอรมันนะคะเป็นทรงอีโต้ปลายเฉียงแบบนี้เนาะเป็นอีโต้ที่หัวไม่ใหญ่คล้ายๆออกเป็นทรงแบบคล้ายๆกับพ้าแลวเนาะจะเรียกพ้าแลวก็ได้นะเรียกอีโต้ก็ได้นะคะ เพราะว่าหัวเขาไม่ใหญ่ คมกริบแบบนี้ทุกเล่มนะคะเล่มนี้ไหมคะราคาเบาๆเลยค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นแบริ่งเยอรมันค่ะ เล่มที่สี่นะคะต่อไปเล่มที่ห้ากว้างสองนิ้วยาว สิบเอ็ดจุดห้า สันหกมิลน้ำหนักสี่ร้อยกรัมด้ามจับหกนิ้วปลอกคอสแตนเลส เป็น อีโต้พาแลวเนาะที่หัวไม่ใหญ่นะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะแบริ่งเยอรมันค่ะให้ราคาเบาๆเนาะสำหรับกลางเดือนแบบนี้นะคะ คมหวานมากเลยอ่ะ อ่าใช้ในครัวได้ฟันไม้ได้ทุกเล่มนะช่างเขา test ฟันไม้ให้เรียบร้อยไม่มีปัญหาอะไรนะคะ อ่าเล่มห้าไปละเล่มหกอ่าเล่มหก แบริ่งเล่มที่หกเล่มนี้ค่ะเป็นทรงอีโต้นะคะกว้าง สองจุดสาม ยาว สิบเอ็ดจุดสอง สันหกเป็นน้ำหนักห้าร้อยกรัมด้ามจับหกนิ้วครึ่งปลอกคอเหล็กเล่มนี้นะเล่มนี้ห้าร้อยกรัมไหมคะราคาหกร้อยบาทค่ะ เป็นอีโต้ปลายเฉียงแบบนี้ค่ะแบริ่งเยอรมันนะคะ ก็ ก็คละๆกันไปนะไหมคะสลับสลับกันเนาะมีทั้งแบริ่งแล้วก็เหล็กรางนะคะอู้คมหวานมากเลยอ่ะแต่ละเล่มนะคมหวานแจ๊บแบบนี้เลยค่ะเล่มนี้เล่มที่หกนะคะหกร้อยบาทค่ะต่อไปเล่มที่เจ็ด เล่มที่เจ็ดเขาจะเป็น เล่มที่เจ็ดจะเป็นแลมโบ้เล็กนะคะแลมโบ้เล็กเล่มนี้ไม่ใหญ่มากค่ะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ด นิ้วสัน ห้าจุดห้า มีน้ำหนักห้าร้อยกรัม อ่าเขาเป็นแลมโบ้ที่ปลายมนเนาะปลายมนนะคะด้ามจับเจ็ดนิ้วคอเหล็กค่ะเล่มนี้ไหมคะคะหกร้อยบาทนะเป็นเหล็กรางรถไฟนะคะ เหล็กรางรถไฟเล่มนี้ เล่มที่เจ็ดค่ะ แลมโบ้ปลายมนเนาะแต่ว่าเขาไม่ใหญ่มากเล่มใหญ่ๆไหมคะก็มีนะแต่ว่าแม่ค้าเอา ไว้อีกชุดหนึ่งนะเล่มใหญ่นะคะชุดนี้เขาจะเป็นเล่มที่แบบกระทัดรัดเล่มอ่าไม่ใหญ่มากนะคะขนาด สี่ร้อยห้าร้อยกรัมนะคะที่ แปดเล่มที่แปดเป็นปลาลังปลาลังมีมาเล่มเดียว อ่าช่างกำลังทำอยู่นะคะ ก็เสร็จมาแค่เล่มเดียวเนาะปลาลังเล่มนี้กว้าง สองจุดสอง ยาว สิบสองจุดสี่ สันเจ็ดมีน้ำหนักหกร้อยกรัมเขาเป็นปลาลังเหล็กรางรถไฟนะคะด้ามจับเจ็ดนิ้วปอกคอเหล็กค่ะเล่มนี้แม่ค้าราคาหกร้อยห้าสิบบาทนะทุกเล่มเทสฟันไม้ให้เรียบร้อยนะคะแถมฝัก พี วี ซี ให้ด้วยจัดส่งให้ฟรีปลายทางไม่บวกเพิ่มราคานี้เป็นราคาแบบกลางเดือนเลยค่ะราคาเบาๆนะคะสำหรับกลางเดือนแบบนี้เนาะหกร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับเล่มที่แปดนะปลาหลังมีมาเล่มเดียวต่อไปเล่มที่เก้าเล่มที่เก้าเป็นกุลขาเนปาลนะคะปลายงอนๆหลังโค้งๆแบบนี้ค่ะกว้าง สองจุดสอง ยาว สิบเอ็ดจุดสาม สันโคนแปดมีน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมด้ามจับแปดนิ้วคอเหล็กค่ะ เล่มนี้หกร้อยห้าสิบบาทเองนะคะสำหรับน้ำหนักเจ็ดร้อยกรัมค่ะเหล็กรางรถไฟนะคะ ก็ช่วงกลางเดือนแบบนี้นะแม่ค้าก็จะให้ราคาเบาๆนะคะก็แถมฝักให้ด้วยจะส่งให้ฟรีด้วยนะปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจชุดนี้นะคะมีทั้งหมดสิบเล่มค่ะต่อไปเล่มสุดท้ายกุลคาใหญ่เล่มสุดท้ายเล่มนี้ เล่มใหญ่มากกว้าง สองจุดห้า ยาว สิบสามจุดห้า สันโคนเก้ามีน้ำหนักเจ็ดร้อยห้าสิบกรัมด้ามจับ แปดนิ้วคอเหล็กนะคะเป็นทรงกุลขาเล่มใหญ่แบบนี้ค่ะสิบสามนิ้วนะคะเล่มสิบสามนิ้วครึ่งเลยค่ะ เหล็กรางรถไฟนะเล่มนี้ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะคะ ชุดนี้เป็นราคาเบาเบาเบาชุดนี้ก็เป็นราคาพิเศษเลยเนาะ ช่วงกลางเดือนแบบนี้เนาะอุ้ยดูความคมค่ะกุลขานะจะเหมาะกับการฟันไม้นะคะพี่ๆหลายๆท่านที่รับไปเขาบอกว่าฟันไม้กินเนื้อไม้แบบดีมากเลยค่ะเพราะว่าเขาอ่า อ้วนตรงปลายแบบนี้เนาะแล้วก็น้ำหนักจะอยู่ตรงปลายแบบนี้นะคะเวลาเราฟันไม้นะมันจะกินเนื้อไม้ได้ดีนะคะ พี่ๆหลายท่านชอบทรงนี้เอาไว้ฟันไม้กันค่ะ คมหวานเจี๊ยบแบบนี้เลยค่ะเล่มนี้นะจากแปดร้อยบาทนะคะปกติเนาะราคาอยู่ที่แปดร้อยนะชุดเนี้ย ให้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ ชุดแบริ่งเยอรมันเหล็กรางรถไฟชุดนี้นะคะมีทั้งหมดสิบเล่มถ้าพี่ๆสนใจหรือว่าเห็นรูปไม่ชัดทักไลน์ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า แปด สอง ขอดูรูปเพิ่มเติมอีกทีในไลน์ได้นะคะก็วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ